วันนี้ได้เอา นัตโตะข้าวเหนียวจ้ะ ที่ทำ ทำข้าวเหนียวให้เป็นนัตโตะ แล้วเราก็เก็บไว้เป็นหัวเชื้อ เขาจะมีสีน้ำตาล แล้วก็แห้งเหมือนกับ บางส่วนก็เหมือนเป็นผง เขาแห้งเขาก็จะจับตัวกัน เป็นแผ่นเป็นก้อนอย่างเงี้ย เราเอาไว้เป็นหัวเชื้อนัตโตะได้ เอาส่วนนี้ละเอามาใส่ ใน ในขวด แล้วก็เอา ใส่ใน กล่องพลาสติกอะแล้วก็เอาน้ำเกลือ ใส่เข้าไป เขาก็ไม่ค่อยละลายจ้ะแล้วก็ คนให้เขา มีน้ำซึมเข้าไปใน นัตโตะข้าวเหนียวเนี่ยฮะ แล้วก็ให้เขาซับน้ำไปเรื่อยๆจ้ะก็ไม่ค่อยละลายหรอก จากน้ำเกลือที่ไม่ ไม่ขุ่นอ่ะไม่มีสี เป็นเหมือนน้ำปกติอ่ะ สีก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาล มากขึ้นกลิ่นก็จะเป็นกลิ่น เป็นเหมือนกับปลาหมึกเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นกลิ่นปกติของนัตโตะ ที่เราเอาเชื้อนัตโตะไป ย่อย ถั่วเหลืองไป ย่อย ข้าวเหนียวเนี่ยฮะ เราก็ให้เขา ละลาย นัตโตะ ข้าวเหนียวซึ่งก็ละลายยากจ้ะ แต่ส่วนที่ละลายแล้วก็ทำให้น้ำเป็นสีน้ำตาล เราก็ชิมดู ก็รู้ว่า มีความอร่อยจ้ะ แต่เขามีความเค็มเพราะว่า น้ำเกลือของเราก็มีความเค็มมาก ถ้าเราปรุงแต่งด้วยความหวานของน้ำตาล เขาก็จะเป็นแบบน้ำปลาดีละจ้ะ เราก็ได้ น้ำปลาจาก นัตโตะข้าวเหนียวจ้ะ ระยะเวลาในการทำก็ใช้ระยะเวลานานมาก เราก็รู้วิธีละ ที่จะทำน้ำปลาจาก จากข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ เพราะว่า เราหาวิธีทำให้ ของที่เรามีอยู่เกิดประโยชน์ เป็นต้นว่าข้าวเหนียวเราก็เอามาตาก ตากแห้งอ่ะ แล้วก็ส่งมาที่ครัวเนี่ยแหละจ้ะ ถ้าพี่หน่วยต้องการก็ไป เอาที่ครัวได้นะฮะ ก็จะมี ข้าวเหนียวที่ตากแห้งแล้ว ที่นี่ก็ยังมีอีกฮะ แล้วก็จะ ส่งไปอีก เรื่อยๆ มี ดอกงิ้ว ก็ยังมีอยู่ยังไม่ได้ส่งไปก็เหลืออยู่บางส่วน ก็ต้องหาจังหวะทยอยส่งไปที่ครัว พี่หมวยก็ไป เอามาใช้ได้เลยนะ นัตโตะ ถั่วเหลืองที่เราทำ ในช่วงนี้แม่เขาก็ได้ทานด้วยจ้ะ ซึ่ง เขาก็จะกลัว เป็นอันตราย เพราะว่า อยู่ในสังคมของการหลอกลวงต้มตุ๋นนะฮะ หลับไหลไปตามธรรมกิเลส เราได้ทำหน้าที่ได้ก้าวหน้าขึ้น เขาก็ได้ทาน นัตโตะมากขึ้นจ้ะ ทานนัตโตะเราก็จะทำให้ ระบบของร่างกาย ได้ปรับสภาพ ได้ดีขึ้นนะฮะ ตาม การทำงานของ นัตโตะที่เราทานนะฮะ ในรายละเอียด ที่ผู้รู้ได้บอกไว้ พรุ่งนี้เราก็วางแผน ว่า เราจะเอาอะไรมาทานดี ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยาก กับชีวิตนะฮะ เราก็ มีของ หลากหลายที่เราเตรียมไว้อะ ของที่ พี่ดีได้ให้ไว้ก็ยังมีอยู่จ้ะ น้ำพริกพี่หมวยก็ยังมีอยู่ กระด้าฉายก็ยังมีอยู่ แล้วก็หา วิธีการ ใช้ของที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดจ้ะ โดย มีหลักของอาหารห้าหมู่นั่นแหละฮะ ซึ่งเรา มีเพิ่มเป็นหก ต้องมีกากใยอาหารด้วย ก็เป็นหก หกหมู่ วันนี้ก็เลยได้ ความรู้ว่า เรา จะเอา ปีกล้วยจ้ะ เอาปีกล้วยเนี่ยเอามาตากแห้ง แล้วก็บดละเอียด หรือว่าบด ให้ ให้เขาเป็น เป็นผงเพื่อจะ เอามาผสมกับ ผงนัตโตะถั่วเหลือง ผสมกับ ผง เห็ดหอม ผงเห็ดหอมที่ปรุงด้วย สามเกลือ ที่มีกระเทียมมีรากผักชี มีพริกไทย ปรุงแต่งด้วยเกลือ เลยเราปรับรสชาติให้อ่อนๆ ซึ่งสามารถที่จะทานได้จำนวนเยอะๆ เพื่อจะ ทำให้ระบบ ของการ ย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ได้ประโยชน์จาก ปีกล้วย เพราะว่า ก็มี ปีกล้วยที่เขา ที่เขา คัดออกอะฮะ เขาก็เอาปีกล้วยส่วนที่ ที่อ่อนๆนะเอาไปทำเป็นอาหาร เราเราก็ได้ ปลีกล้วยที่เป็นดอกกล้วย ที่เป็นเศษๆอะ เอามา ใส่ในถังหมัก เพื่อบำรุงต้นไม้ แล้วเราก็รู้ว่า ปลีกล้วยเนี่ย ถ้าเราต้องการเยอะๆนี่เราก็สามารถ ที่จะหาได้จ้ะ เราก็จะเอามาทำตามวิธีที่เราบอกเลยละจ้ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยฮะ ออกมาดีเลยล่ะ เพราะว่า จาก การทานปลีกล้วย ที่เรามีสดๆอย่างเงี้ย เราในแต่ละวันเราทานได้ไม่มากนัก เราทานอาหารวันเว้นวัน ปลีกล้วยก็จะเหลือ เขาก็จะ เหลือค้างนานอ่ะ เราก็หาวิธีว่าทำยังไง ให้เราเก็บไว้ได้นานก็ต้องมาทำวิธีนี้แหละจ้ะ ทำมาทำเอามาทำเป็นแห้งอ่ะ แล้วก็ทำให้สำเร็จรูปก็เป็นน้ำพริกทำแบบลักษณะน้ำพริกก็ได้จ้ะ โดยเน้นว่าให้สามารถทานปลีกล้วยได้เยอะๆเราจะคำนวณ ว่าหนึ่งวัน เราควรจะทานในปริมาณเท่าไหร่ จาก ที่เราคำนวณได้จากปกติที่เราทานปลีกล้วยในแต่ละ แต่ละวันที่เราทานอาหารนะ ก็อย่างนี้แหละจ้ะ ปลีกล้วยเขาเอามาทำเป็น อาหารบำรุงร่างกาย ที่มีประโยชน์อย่างมากๆเลยจ้ะ เราก็เอาวัตถุดิบที่เราหาได้ง่ายอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะมีปลีกล้วยเนี่ย มาเวลาเขาเอากล้วยมาส่ง มาส่งขายอ่ะ สำหรับผู้ที่เขารับ รับซื้อเพื่อจะมาขายย่อยอ่ะ เราก็จะได้ปลีกล้วยจาก แบบนี้จ้ะ สำหรับ กล้วยของเราที่ยังปลูกแล้วยังไม่ได้ผลผลิตมาก โดยแรกๆเราจะทำในจำนวนที่น้อยก่อน ทำตามวิธีที่เราบอกเนี่ยฮะ แล้วก็ปรุงให้อร่อย ซึ่งเรายังมีวิธีการปรุง ให้มีประโยชน์มากขึ้น โดยการใช้ ผง ใบชายาใช้ผง ใบหม่อน ใส่เข้าไปร่วมด้วย ใช้ผงใบย่านาง ใช้ผงใบ เบญจรงค์ ผสมผง ขมิ้นถ้าเป็นผสมผงขมิ้นก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบ ที่ เป็นเหมือนแบบแกงกะหรี่กันนะฮะ ก็จะมีรสชาติอย่างนั้น เราเอาผงใบ ทำมังใส่เข้าไปได้จ้ะ เราเมื่อเราผสมใบไม้หลายๆอย่างเนี่ยฮะ มีใบ ใบฝรั่งใบ ไหนหนา ซึ่งเขามี ผู้ที่เขาผสมใบไม้หลายๆชนิดนะฮะออกมาเป็นเครื่องปรุงได้เลยนะเครื่องปรุงที่เป็น ที่เป็นทำให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้นมาเลย โดยตัวหลักๆของเรานี่คือเรา เราต้องการใช้ประโยชน์จากปลีกล้วยนั่นแหละ เอาเป็นหลักไว้ การใช้งานของที่เราผสมแล้วนี้ เอาไปใส่น้ำแกงก็ได้จ้ะ เอาไป ทานกับข้าวได้เลย เอาไปใส่ใน ผัดอาหารต่างๆได้ หรือใส่ซีอิ๊วทำเป็น น้ำพริกใส่พริกเพิ่มเข้าไปก็ได้จ้ะ เราก็ สามารถที่จะถนอมอาหาร จากวัตถุดิบที่เรามีอยู่ บางที่เขา มีวัตถุดิบที่มีประโยชน์ อยู่เยอะ เราก็รวบรวมเอามาสะสม ทำเป็นอาหารของเราเนี่ยแหละจ้ะ ซึ่งจะมีผงนัตโตะ ถั่วเหลืองใส่เข้าไปด้วย จะทำให้ อาหารของเรา ไม่เป็นอันตราย เก็บไว้ได้ ในอุณหภูมิปกติ โดยทำให้เขาแห้งไว้ก่อน หรือมีความชื้นบ้างก็ไม่เป็นไร ซึ่งเรา รู้ว่าจะต้องออกมาดีแน่เลยล่ะจ้ะ ตอนที่เราเอา ปีกล้วยที่เป็นเศษปีกล้วยใส่เข้าไปใน ถัง หมัก ที่ใช้กับพืช เราได้ความรู้นี้มาจ้ะ จึงรู้สึกโอ้โห ถ้าเรามีความรู้ก่อนนี้แล้วเราจะเก็บ ดอกกล้วยไว้เลยเพราะมีเยอะมากมีเป็นถุงใหญ่ๆเลย เป็นกระสอบใหญ่ๆเลย ซึ่งก็ ไม่เป็นไรฮะเพราะยังไงก็ต้องเอามาล้าง ปีกล้วยเขา เขาไม่ได้แช่พวก ยาที่เป็นอันตรายนะ หรือว่าเขาแช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งก็ อาจจะ มีหรือ ไม่มีเราก็แช่ด้วยน้ำเอนไซม์ได้จ้ะ แล้วก็มาทำให้แห้งบดเป็นผงเนี่ย เอามาทำเป็นอาหารของเรามีประโยชน์มากเลยล่ะ ทำให้รูปแบบของชีวิตเรา สะดวกมากขึ้นเรื่อยๆจ้ะ สะดวกรวดเร็วเลยแล้วก็ประโยชน์สูงสุด มีความสุขมีความอร่อย เพราะว่าเรามีของหลักๆที่เป็นนัตโตะ ทานอยู่แล้วไอ้จ้ะ แล้วก็มีของแห้งอื่นๆเนี่ยฮะ หรือเราจะเอาผง อาหารที่เราทำจาก ปลีกล้วยเนี่ยเอาไป ปรุงแต่งอาหารอื่นๆก็ได้ พอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถเอากล้วยดิบอะ เมื่อเรามีกล้วยดิบเราก็เอามาทำเป็นผงกล้วยดิบแล้วก็มาทำโดยวิธี แบบ ทำผงจาก ปลีกล้วยนี่ก็ได้จ้ะ หรือจะใส่ผงกล้วยดิบเพิ่มเข้าไป มีประโยชน์มากๆเลยฮะ กล้วยเขามี ประโยชน์ทุกส่วนของเขา ประโยชน์ในการทำเป็นอาหารนะนะ ใบกล้วยเขาก็เอามาทอด ก็ทานได้การทอดก็ทำให้ เกิดการย่อยสลายได้ง่ายขึ้นอ่ะ เรามีอาหารที่เรา สังเกต รวบรวม ตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ทำให้ไม่ขาดแคลน อาหารไม่ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนวาสิกาจารย์ขนนกยูงนำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ความรัก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร